ดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาอยู่มาเที่ยวมาอยู่ที่วัดโพธิ์ทองนะครับ วัดโพธิ์ทองเนี่ยตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านนาตะกุดตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดโพธิ์ทองเนี่ยเป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งวัดของอำเภอศรีเทพนะครับ วัดโพธิ์ทองเนี่ยอยู่ละแวกเมืองเก่าศรีเทพ ข้างหน้าประตูซุ้มวัดโพธิ์ทองก็เป็นหน้าพระโพธิสัตว์ ที่จำลองมาตั้งแต่สมัยกรุงเทรวดีนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป เอชิว Channel ครับ อยู่กับผม เอชิว Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์เอชิว Channel สุวีรัตน์สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผมเอชิว Channel คนเก่าคนเดิม มือนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มือนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดโพธิ์ทอง วัดโพธิ์ทองเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านนาตะกุด ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งวัดที่อยู่ในอำเภอศรีเทพนะครับ อยู่หลังอยู่ละแวกเมืองเก่าศรีเทพ ก็ตามผมไปเบิ้งเลยนะครับ วัดโพธิ์ทองจะมีความสวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ้งไปชมกันเลยครับเอชิว Channel ไปเบิ้งไปชมกันน้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่ วัดโพธิ์ทองนะครับ วัดโพธิ์ทองอยู่ที่บ้านนาตะกุดตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วัดโพธิ์ทองตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านนาตะกุดนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่คือวัดโพธิ์ทองนะครับ วัดโพธิ์ทองมีจุดเด่นต่อหน้าเฮานี่ก็คือมีทำกำแพงเป็นรูปโพธิสัตว์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดโพธิ์ทอง จุดเด่นของวัดโพธิ์ทองคือทำกำแพงวัดเป็นรูปพระโพธิสัตว์แล้วเป็นรูปจำลองของเมืองเก่าศรีเทพนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งของเพชรบูรณ์นะครับ ทางวัดก็ได้ทำการ ตอนนี้ก็ได้ทำการสร้างกำลังสร้างศาลาการเปลี่ยน นี่คือบริเวณหน้าวัดนะครับ จุดเด่นของวัดที่นี่คือ คือกำแพงวัดซุ้มหน้าวัดเนี่ยจะเป็น กำแพงเมือง จำลองกำแพงเมืองเก่าสมัย ขอ ขอมรุ่งเรืองนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็อยู่ในเขต อำเภอศรีเทพนะครับพี่น้อง อยู่ใน ตำบลศรีเทพ อยู่แถวเมืองเก่า อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ใครอยากเห็นใครอยากชมก็มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับที่วัดโพธิ์ทอง วัดนี้ทำ กำแพงซุ้มหน้าวัดเป็นรูปพระโพธิสัตว์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ก็เป็นรอบที่สามรอบที่สี่แล้วนะครับที่ผมพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดโพธิ์ทองรอบนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับ วัดโพธิ์ทองเนี่ยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านนาตะกุดนะครับอยู่ในเขตหมู่บ้านนาตะกุดตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จุดเด่นที่นี่ก็คือ ปั้น กำแพง วัดซุ้มหน้าวัดจะเป็น รูปพระโพธิสัตว์นะครับ จำลอง จำลอง เมือง จำลองมาจากเมืองเก่าศรีเทพในยุคขอมรุ่งเรืองอำนาจนะครับพี่น้อง ยุคนี้น่าจะเป็นยุคของขอมนะครับรุ่งเรืองอำนาจโมเมนยุค ยุคหลังพระพุทธศาสนานะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็เป็นซุ้มประตูเมืองต่างๆมีคนเฝ้ายามประตูนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผม จะพาพี่น้องมาเที่ยวนะครับวัดเนี้ยก็เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งของศรีเทพนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็มีทั้ง หน้าโพธิสัตว์ หน้าศาสนาพุทธนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เป็นการ ทำจำลอง เมืองเก่าศรีเทพในยุค ขอมรุ่งเรืองอำนาจในยุคทวารวดีนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อย่างที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังมาแล้วว่า เมืองเก่าศรีเทพเนี่ยมีอยู่สี่ยุคสี่สมัยนะครับ มีตั้งแต่สมัย สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสอง แล้วก็มา สมัยที่สองก็คือสมัย ทวารวดีรุ่งเรือง หรือ สมัยพระพุทธศาสนารุ่งเรืองนะครับจะอยู่ในศตวรรษที่สิบสี่ถึงสิบหก แล้วมา มาเบิ่งในพุทธศตวรรษที่ สิบหกนะครับก็คือช่วงขอมรุ่งเรืองอำนาจขอมเข้ามายึดเมืองศรีเทพ นี่คือยุค แล้วก็ยุคสุดท้ายคือยุคก่อนกรุงสุโขทัย ก่อน กรุงรัตนโกสินทร์นะครับอยู่ในพุทธศตวรรษที่สิบแปดเป็นต้นมา แล้วก็เมืองศรีเทพก็ได้ล่มสลายไปนะครับ กลายมาเป็นเมืองร้าง เมืองโบราณจนถึงทุกวันนี้นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี สวัสดีครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาอยู่มาเที่ยวมาอยู่ที่วัดโพธิ์ทองนะครับวัดโพธิ์ทองเนี่ยตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านนาตะกุดตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดโพธิ์ทองเนี่ยเป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งวัดของ อำเภอศรีเทพนะครับวัดโพธิ์ทองเนี่ยอยู่ ละแวกเมืองเก่าศรีเทพ ข้างหน้าประตูซุ้มวัดโพธิ์ทองก็เป็นหน้าพระโพธิสัตว์ ที่จำลองมาตั้งแต่สมัยกรุงเทรวดีนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ซึ่งมีความสวยงามพระรามแปดก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ซุ้มประตูหน้าวัดโพธิ์ทองแล้วผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ขึ้นไปกราบหลวงพ่อหยกเขียวที่อยู่ที่ทำมาจาก หยกทั้งองค์นะครับที่อยู่บนศาลาการเปลี่ยนวัดโพธิ์ทองที่กำลังสร้างอยู่นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ตอนนี้ก็เชิญชวน พี่น้องพุทธศาสนิกชนเข้ามาทำบุญกับวัดใดนะครับ เนื่องจากตอนนี้วัดกำลังหาทุนทรัพย์เพื่อสร้าง ศาลาการเปลี่ยน สร้างใหม่ ของวัดโพธิ์ทองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี วัดโพธิ์ทอง บ้านนาตะกุด ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็เชิญชวน ร่วมบุญงานบุญฉลองสมโภชหลวงพ่อหินเขียว ปีที่สิบแปด และในงานไหว้ครูครอบครูปู่ฤาษีมงคล วันวิสาขบูชา ระหว่างอันนี้ทำไปแล้วนะครับ ตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบสองนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี หลวงพ่อหินเขียวต่อหน้าเฮาเนี่ยก็คือทำมาจากหยกทั้งองค์นะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เดินเบิงเดินเล่นเบิงความสวยงามของ ศาลาการเปลี่ยน วัดโพธิ์ทองก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มากราบไหว้หลวงพ่อหินเขียวที่ทำมาจากหยกทั้งองค์นะครับ ตอนนี้วัดโพธิ์ทอง ก็ทำการปั้นพญานาค ต่างๆอยู่ตามต้นเสานะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็เชิญชวน พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญเพื่อสร้าง พระ เพื่อสร้างพระพุทธรูปที่ให้ ประดิษฐานไว้ในอุโบสถวัดโพธิ์ทองนะครับเราก็มาเบิ่งพระประจำวันเกิดแต่ละวันมีอย่างแด องค์ที่หนึ่งคือพระประจำเกิดวันอาทิตย์วางปางถวายเนตรนะครับ องค์ที่สองพระประจำวันเกิด วัน จันทร์ปางห้าม สมาธินะครับ แล้วก็ พระประจำวันเกิดวันอังคารเป็น พระ ปางสหายาตนะครับไสยาตพระพุทธปางไสยาต วันพุธ กลางวันพระปางอุ้มบาทนะครับ วันพุธเนี่ยมีสององค์ มีพุธกลางวันและกลางคืนนะครับพุธกลางคืน วันพุธปางพุธกลางคืนเป็นปางป้าเลไลนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็วันพฤหัสเป็นปางสมาธิ นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี วันศุกร์เป็นปางลำพึงนะครับ วันเสาร์ปางนาคปกนี่คือ พระประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันมี แปดองค์นะครับวันพุธมีทั้งกลางวันกลางคืนนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่คือพญานาคที่กำลังปั้นอยู่ ใน โบสถ์วัดโพธิ์ทองนะครับต่อไปผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เข้ามากราบไหว้ พระ หินเขียวนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เพื่อเป็นสิริมงคลต่อ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี และ ผม ผมก็จะพาพี่น้องไปจุดธูปเทียน เพื่อไหว้ หลวงพ่อ หินเขียวนะครับที่ประดิษฐานอยู่อุโบสถอยู่ศาลาการเปลี่ยนนะครับวัดโพธิ์ทอง ศาลาการเปลี่ยนวัดโพธิ์ทองก็กำลังสร้าง ก็เชิญชวนพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวมาทำบุญ ไหว้พระกันได้นะครับ ที่วัดโพธิ์ทองเนี่ย เป็นวัดที่สวยงามอีกหนึ่งที่ ของ ชาวศรีเทพของชาวเพชรบูรณ์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ มหาเตโชมหา มานังพุท ธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม พระทังปสิทธิเมเทวนังปสิทธิเมเมตตากรุณายัง สิทธิกัมมังสิทธิลา โพธิวี ทวีโรนะเนสปะเตมหาสปะเตพุทธา สะ ชัยยะคะทัง ผมพาพี่น้องมากราบหลวงพ่อหินเขียวแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปปิดทอง หลวงพ่อ ผมก็จะปล่อยคลิปยาวๆไปเลยนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมาก ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดโพธิ์ทองนะครับ ACHILL Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดโพธิ์ทอง วัดโพธิ์ทองเนี่ยตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนาตะกุด ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นวัดสวยงามอีกหนึ่งวัด ก็เชิญชวนพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันอีกนะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ บายบาย ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ